เคยสงสัยกันไหมครับว่าในเมืองจีนพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุด และมีประชากรหนาแน่นที่สุดในโลก ผู้คนที่นี่นี่ครับอาศัยอยู่กันอย่างไร ภายในอาคารสูงหลายสิบชั้น อัดแน่นไปด้วยครัวเรือน อพาร์ตเมนต์ที่มีต้นไม้ขึ้นเต็มระเบียง หรือ community ที่มีประชากรเกือบครึ่งล้านคน ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้แอดก็จะพาทุกคนไปชม 5 อันดับพื้นที่อยู่อาศัยที่หนาแน่นที่สุดในประเทศจีน ตั้งแต่โครงสร้างสุดล้ำไปจนถึงอาคารเก่าแก่ที่มีแรงงานอาศัยอยู่กันอย่างหนาแน่น คุณก็จะได้เห็นทั้งชีวิตประจำวันของคนในเมืองจีน พร้อมกับค่าใช้จ่าย รายได้ และมูลค่าการลงทุนของโครงสร้างเหล่านี้กันครับ และถ้าหากทุกท่านพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลย อันดับที่ 1 หัวกัวยัวหยวน community กุยหยาง เรามาเริ่มต้นจากโครงการที่ไม่ธรรมดาจากกุยหยางมณฑลกุ้ยโจวซึ่งโครงการนี้นี่ครับมีผู้พักอาศัยอยู่ประมาณ 500,000 คน เรียกได้ว่าเป็นเมืองเล็กในเมืองใหญ่ ที่มีอาคารสูงหลายสิบชั้น เรียงรายเป็นกลุ่มใหญ่ มีทั้งร้านค้า โรงเรียน สวนสาธารณะ และระบบสาธารณูปโภคครบครัน แต่ทว่าความหนาแน่นระดับนี้ก็ได้ทำให้ชีวิตประจำวันเนี่ยครับเต็มไปด้วยความแออัด ลิฟต์เนี่ยครับคิวเยอะ การเดินทางไปทำงานเนี่ยครับเต็มไปด้วยผู้คน ไม่ว่าจะเป็นเสียงของเครื่องจักร เสียงพูดคุย หรือแม้แต่เสียงแตรของรถมอเตอร์ไซค์ที่ทำให้เราเนี่ยครับรู้สึกอึดอัดใจไปด้วย ซึ่งชีวิตประจำวันและแรงงานเนี่ยครับผู้ที่พักอาศัยส่วนใหญ่แล้ว จะเป็นแรงงานจากต่างจังหวัด หรือครอบครัวขนาดกลาง ที่ต้องการเข้ามาทำงานในเมือง ซึ่งการเดินทางภายในโครงการนี้เนี่ยครับเป็นเรื่องที่ท้าทายมาก แต่ทว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยครับก็ใกล้กับแหล่งทำงาน และสิ่งอำนวยความสะดวก การอยู่ร่วมกันเนี่ยครับแบบนี้จึงทำให้เกิดสังคมชุมชนที่เข้มแข็ง แต่ก็แลกมาด้วยความเครียดและความหนาแน่นเช่นเดียวกัน ส่วนในเรื่องของค่าใช้จ่ายและรายได้ที่นี่นี่ครับรายได้เฉลี่ยของแรงงานจะอยู่ที่ 30,000 ถึง 50,000 ต่อเดือน ค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ในโครงการนี้นี่ครับจะอยู่ที่ประมาณ 10,000 ถึง 15,000 บาทต่อเดือน ต้องแบ่งเป็นสัดส่วนค่าใช้จ่าย ระหว่างอาหารการเดินทาง และค่าใช้จ่ายประจำวัน โดยทางด้านมูลค่าการก่อสร้างของตึกนี้นี่ครับเนื่องจากเป็นโครงการขนาดมหึมา การลงทุนนี่ครับจึงได้หลายพันล้านหยวน หรือประมาณ 10,000 ล้านบาท เพราะฉะนั้นแล้วที่นี่นี่ครับถือได้ว่าเป็นตัวอย่างของการใช้ชีวิตในเมืองจีนที่หนาแน่นที่สุด อันดับที่ 2 ชีอีซิตี้ฟอเรสต์การ์เด้นเฉิงตู จากความหนาแน่นแบบสุดโต่งเรามาดูโครงการที่เน้นเกี่ยวกับธรรมชาติกันบ้างครับ และนี่ก็คือเฉิงตู Vertical Forest อาคารแนวตั้งที่มีต้นไม้อยู่บนระเบียงทุกยูนิต ราวกับสร้างป่าแนวตั้งกลางเมือง ซึ่งสถานที่แห่งนี้นี่ครับเป็นอาคาร 8 ตึก ยูนิตมากกว่า 800 ยูนิต ชั้นดาดฟ้าเนี่ยครับเป็นสวน ส่วนระเบียงทุกยูนิตเนี่ยครับสามารถปลูกต้นไม้ได้ ข้อดีเนี่ยครับคือใกล้ธรรมชาติ ใกล้ที่ทำงาน และยังมีระบบสาธารณูปโภคแบบครบครัน ข้อจำกัดเนี่ยครับก็คือ การดูแลต้นไม้เนี่ยครับอาจจะมีแมลง และบางพื้นที่เนี่ยครับดูแลยาก ส่วนในเรื่องของค่าใช้จ่ายและรายได้ ที่นี่นี่ครับเหมาะสำหรับผู้มีรายได้สูง เฉลี่ยมากถึง 40,000 ถึง 60,000 บาทต่อเดือน ค่าเช่าเนี่ยครับเฉลี่ยอยู่ที่ 21,000 ถึง 32,000 บาทต่อเดือน ผู้ที่พักอาศัยที่นี่นี่ครับสามารถจ่ายเพิ่มเติมได้ ตามคุณภาพชีวิต และบรรยากาศตามธรรมชาติ ตัดมาที่ในเรื่องของมูลค่าการสร้างกันบ้างครับ โดยต้นทุนนี่ครับหลายร้อยล้านหยวน หรือประมาณพันล้านบาท สรุปแล้วโครงการนี้นี่ครับก็ยังแสดงให้เราได้เห็นว่า เมืองจีนนี่ครับกำลังทดลองแนวทางใหม่ นั่นก็คือการอยู่อาศัยในเมืองที่ไม่ใช่แค่ที่พัก แต่เป็นการใช้ชีวิตใกล้กับธรรมชาตินั่นเอง อันดับที่ 3 High Rise Tower ตึกสูงในเมืองที่หนาแน่น ลองจินตนาการดูสิครับว่าถ้าหากท่านผู้ฟังเนี่ยครับยืนอยู่ท่ามกลาง เมืองใหญ่อย่างปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้หรือกวางโจวรอบตัวคุณเนี่ยครับคือกลุ่มตึกสูงหลายสิบชั้น ที่ได้ตั้งเรียงรายยาวสุดลูกหูลูกตา ทุกตึกเนี่ยครับมีหลายร้อยยูนิต และแต่ละยูนิตเนี่ยครับมีหลายครอบครัว และแรงงานที่พักอาศัยอยู่จำนวนมาก มันจึงทำให้ที่นี่เนี่ยครับเกิดกลายเป็นชุมชนที่หนาแน่น แถมการอยู่ภายในตึกสูงนี้เนี่ยครับก็ยังหมายถึงชีวิตที่แออัด แต่สะดวกสบายใกล้แหล่งทำงาน และระบบขนส่งสาธารณะ และการรอใช้บริการลิฟท์ที่นี่เนี่ยครับคิวยาว ถือได้ว่าเป็นเรื่องปกติ ผู้พักอาศัยเนี่ยครับต้องเผื่อเวลาในการเดินทางอยู่ภายในตึกอีกด้วย แถมนอกจากนี้พื้นที่ส่วนกลางเนี่ยครับก็ยังจำกัด ทางเดินและสวนเล็กๆ ได้กลายเป็นจุดรวมตัวของผู้พักอาศัย ครอบครัวขนาดกลางและแรงงานจำเป็นที่จะต้องปรับตัวเข้ากับความแออัดแต่ทว่าความแออัดเหล่านี้ก็ยังแลกมาด้วยความสะดวกสบาย นั่นก็คือใกล้ตลาดโรงเรียนและร้านค้า ส่วนในเรื่องของค่าใช้จ่ายและรายได้ของผู้คนที่นี่เนี่ยครับเฉลี่ยแรงงานในเมือง จะอยู่ที่ 30,000 ถึง 50,000 บาทต่อเดือน ค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ในตึกสูง จะอยู่ที่ประมาณ 16,000 ถึง 27,000 บาทต่อเดือน ซึ่งการจัดสรรงบประมาณนี้นี่ครับต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าอาหารเดินทาง และบริการอื่นๆ ตัดมาที่ในเรื่องของมูลค่าการสร้างตึกนี้กันบ้างครับ โดยตึกนี้นี่ครับมีต้นทุนการสร้างที่มีขนาดใหญ่หลายพันล้านหยวน หรือประมาณ 10,000 ล้านบาท ขึ้นอยู่กับจำนวนยูนิต และความสูงของตึก อันดับที่ 4 อพาร์ตเมนต์พรีเมียม คอนโดมิเนียมเขียว Luxury Green สำหรับประเทศจีนไม่ใช่ทุกคอนโดจะอัดแน่นไปด้วยผู้พักอาศัย แบบนี้นี่ครับคือโครงการพรีเมียมที่มีคุณภาพชีวิตที่สูง ไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสสระว่ายน้ำ ห้องอ่านหนังสือ ระบบรักษาความปลอดภัย และพื้นที่สีเขียวเต็มโครงการ ซึ่งทางด้านชีวิตประจำวันและแรงงานที่นี่นี่ครับเหมาะสำหรับครอบครัวที่มีรายได้สูง หรือผู้บริหารที่ต้องการความสะดวกสบาย และสภาพแวดล้อมที่สวยงาม พื้นที่ที่ใช้สอยเนี่ยครับมีแสงจากธรรมชาติ มีระบบระบายอากาศที่ดี การเลือกโครงการนี้นั่นก็หมายถึงว่าการใช้จ่ายเนี่ยครับจะเพิ่มเติม นั่นก็หมายความได้ว่าทุกคนที่นี่เนี่ยครับจะแลกมาด้วยสังคมที่มีมาตรฐานสูง ส่วนในเรื่องของค่าใช้จ่ายและรายได้ของผู้คนที่นี่เนี่ยครับรายได้ผู้พักอยู่อาศัยจะอยู่ที่ 40,000 ถึง 60,000 บาทต่อเดือน ค่าเช่าเนี่ยครับเฉลี่ยอยู่ที่ 26,500 บาทต่อเดือน การเลือกที่พักอาศัยแบบนี้จะต้องพิจารณาความคุ้มค่าและความสามารถในการจ่ายเงินนั่นเองครับ ส่วนในเรื่องของมูลค่าการก่อสร้าง ที่นี่เนี่ยครับใช้วัสดุคุณภาพสูง มีระบบบริการครบครัน มันจึงทำให้มูลค่าการก่อสร้างที่นี่เนี่ยครับลงทุนเป็นหลายร้อยล้านหยวน หรือประมาณ 1,000 ล้านบาทขึ้นไป อันดับที่ 5 Olden Block อาคารเก่าอพาร์ตเมนต์ที่หนาแน่นก่อนยุคใหม่ หากเราย้อนกลับไปในปี 2000 อาคารเก่าในเมืองจีนหลายแห่ง ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับแรงงานจำนวนมาก บล็อกหลายชั้นยูนิตเนี่ยครับหนาแน่นเต็มทุกตึก พื้นที่ส่วนกลางเนี่ยครับจำกัด แต่กลับเป็นที่อยู่อาศัยสำคัญสำหรับแรงงานและครอบครัวรายได้น้อย ซึ่งทางด้านชีวิตประจำวันและแรงงานเนี่ยครับผู้ที่พักอยู่อาศัยส่วนใหญ่แล้ว จะเป็นแรงงานหรือครอบครัวที่มีรายได้น้อยนั่นเองครับ ซึ่งข้อดีเนี่ยครับก็คือ ค่าเช่าถูกและใกล้แหล่งที่ทำงาน ข้อจำกัดเนี่ยครับก็คือ พื้นที่จำกัด แสงจากธรรมชาติน้อย สิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐาน และอาคารเนี่ยครับอาจจะต้องซ่อมแซมบ่อย ส่วนในเรื่องของค่าใช้จ่ายและรายได้ ค่าเช่าเนี่ยครับจะอยู่ที่ 8,000 ถึง 16,000 บาทต่อเดือน ส่วนทางด้านรายได้ผู้พักอาศัยเนี่ยครับจะอยู่ที่ 20,000 ถึง 30,000 บาทต่อเดือน เหมาะสำหรับผู้ที่มีงบจำกัด แต่คุณภาพชีวิตเนี่ยครับอาจจะต่ำกว่าอพาร์ตเมนต์ใหม่นั่นเองครับ แล้วถ้าหากเรามาพูดถึงมูลค่าการก่อสร้าง อาคารเก่าเนี่ยครับสร้างด้วยวัสดุมาตรฐาน มูลค่าเนี่ยครับอาจลดลงตามอายุ หากปรับปรุงหรือสร้างใหม่ต้องลงทุนเพิ่ม และถึงแม้ว่าที่นี่เนี่ยครับจะเป็นอาคารที่เก่าและหนาแน่น แต่ค่าเช่าเนี่ยครับถูกสำหรับชีวิตในระยะยาวเนี่ยครับอาจจะไม่สะดวกสบาย เท่าโครงการใหม่ แต่ก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหลักของแรงงานในเมืองนั่นเองครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับการจัด 5 อันดับพื้นที่พักอยู่อาศัยที่หนาแน่นที่สุดในประเทศจีน เห็นแล้วเนี่ยก็โอ้โหรู้สึกแบบหายใจไม่ค่อยคล่องนะอยู่แบบบ้านนอกบ้านนอกอย่างเงี้ยดีกว่านะ <laughs>